การรวบสองหนุ่มขนยาบ้ากว่า สองแสน เม็ดนะครับโดยมีการใส่กระสอบซุกซ่อนไว้ที่ท้ายกระโปรงรถหลังรถยนต์เก๋งนะครับก่อนที่จะนำส่งให้กับเอเย่นเพื่อที่จะลำเลียงต่อไปยังจังหวัดสุโขทัยครับ พันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องหาและของกลางยาบ้าจำนวน สองแสนห้าพัน เม็ดจากผู้ต้องหาในคดียาเสพติดสองรายก็คือนายประสิทธิ์พุ่มมาลาอายุ สี่สิบหก ปีและนายชนินแสนสุขอายุ ยี่สิบสอง ปีภูมิลำเนานั้นอยู่ที่จังหวัดพิจิตรในข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือว่ายาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
สืบเนื่องจากตำรวจชุดสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกค่ะได้ออกตรวจตราในพื้นที่รับผิดชอบท่านก็พบรถเก๋งนะคะต้องสงสัยคันดังกล่าวได้ขับขี่มาตามถนนเส้นพิษณุโลกบางกระทุ่มค่ะเห็นแล้วก็จึงเรียกให้หยุดรถเพื่อขอตรวจสอบโดยนายประสิทธิ์นะคะซึ่งเป็นคนขับและมีนายชนินค่ะเป็นผู้โดยสารสองคนนี้ก็ทำท่ามีพิรุธค่ะตรวจค้นภายในรถก็พบยาบ้านะคะซุกซ่อนอยู่ในกล่องกระดาษใส่ไว้ในช่องข้างประตูด้านคนขับค่ะแล้วก็ซุกซ่อนไว้ในช่องเก็บของด้านหลังรถอีกด้วยจึงได้ตรวจยึดยาบ้าทั้งหมดรวมถึงรถยนต์ไว้เป็นของกลางด้วยค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นนายประสิทธิ์คนขับก็รับสารภาพว่าตนเองนั้นมีอาชีพเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็มีเอเย่นยาเสพติดนั้นว่าจ้างให้นำยาบ้าไปส่งที่จังหวัดสุโขทัยส่วนด้านนายชนินให้การปฏิเสธเนื่องจากว่านายประสิทธิ์ชวนมาเป็นเพื่อนนั่งรถด้วยเท่านั้นซึ่งเมื่อนำตัวไปตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วงทั้งคู่นะครับนอกจากนี้ก็ยังพบว่ายาบ้าล็อตนี้ตรงกับที่เคยจับกุมผู้ต้องหาที่ขนยาบ้าจำนวนหกล้านเม็ดที่จังหวัดแพร่คาดว่าเป็นยาเสพติดของชนกลุ่มน้อยตามแนวตะเข็บชายแดนที่ลำเลียงกระจายเข้ามาเพื่อส่งต่อให้กับเอเย่นตามจังหวัดต่างๆซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเร่งสอบสวนเพื่อขยายผลจับกุมเครือข่ายนี้เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ